กด F เปิดไฟฉาย อันนี้
ไม่คลิกขวากูมันซูมเข้าไปข้างหน้า
โอ้ UV แม่งอ๋อมันชาร์จไอสัตว์ไม่มีมันหมด
ไปโดดเข้ามา นี่
อ๋อไอ UV มันหมดเลย
มันทำต้องโดดซ่อนด้วย
เนี่ยอันนี้มันไอโนนี้มันบอกว่าการจะไล่ต้อนแพะเราต้องใช้ไอเหี้ยหญ้าแห้งซึ่งหญ้าแห้งมันจะ drop อยู่แบบรอบๆบ้านข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็มีนะหญ้าแห้ง
ตรงนี้เพียบเลยเพื่อนตรงนี้เพียบเลย
มันเก็บได้แค่อย่างเดียวกด
ตรงนี้คือตรงไหนวะ
G วาง item นะ
<laughs> ตรงนี้มันคือตรงไหนวะ
ตรงกูเพื่อนตรงไอ้เหี้ยอะไรวะกระต๊อบเหี้ยสักอย่างอะเพื่อน
เนี่ย
กระต๊อบกระต๊อบ
กระต๊อบ แล้วมันจะมีเหมือนมีถังน้ำมันน่ะน่าจะเติมเชื้อเพลิงอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อ มึงเก็บยายัง
กูเก็บมา
ไอ้ไฟแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ
เก็บอยู่เก็บอยู่
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมาไอ้สัตว์ ไอ้ส้นตีน
เนี่ยอันนี้
เก็บมา
เฮ้ยนี่ไงน้ำมันอยู่นี่ไงกูเจอถัง
เป็นแพะ
เฮ้ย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 อย่าทิ้งกูคนเดียวดิ
น้ำมันแล้ว
เรา
<laughs> นี่ในตรงนี้มันเหมือนแบบไอ้ที่ทำพิธีมั้ง
อ๋อต้องมี อ๋อนี่ไง
เขาให้ลูกแกะไว้ในนี้ป่ะในอ่างนี้ป่ะ
น่าจะใช่กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไหนคือลูกแกะวะไม่เห็นลูกแกะเลย
แกะอยู่นี่แกะอยู่นี่ในนี้เดี๋ยวกูจะเปิดละ
อ๋อต้องเอาแกะมา
กูเปิดแกะกูเปิดแพะแล้วนะ
เออเกม แป๊บนึงแป๊บนึงวางก่อนดิ
มึงเปิดไม่มึงเปิดแล้วไงต่อมึงเปิดแล้วไงต่อ
แพะมันจะวิ่งเข้าบ้านเว้ยเนี่ย
มันต้องเอาหญ้ามา
ไอ้ยเราไม่เอาไปวางทางให้มันเป็นบ้านเลยวะ
อีดอกอย่าไป
อ้าว
เนี่ยมันจะวิ่งทำให้เราเข้าบ้านได้เลย
อันนี้คือเข้าบ้านไปแล้วเหรอ
ทับกูด้วย
เนี่ยเข้าได้ละมันจะเข้าจาก basement แล้วต้องไปเก็บกุญแจเพื่อไปเปิดประตู
ไม่กูงงว่ากูเพิ่งวางมันไปแค่ไม่กี่อันมันวิ่งเข้าบ้านไปเลยเหรอ
ไม่เหมือนไอดีโอมีกุญแจเปิดกรงเว้ย
อาจจะยัง
แล้วพอเปิดกรงเสร็จปุ๊บใช่ปะมันจะแกะมันจะวิ่งชนประตูให้เราสามารถเข้ามาในบ้านได้
ใช
อ๋อ่แต่ว่าตอนนี้ไม่วิ่งตามข้าวเรามาใช่ไหม
อ๋อไม่ถึง quest อ๋อเฮียอ่ะ
ใช่ใช่แสดง
เอ้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ว่าเราหน้าต้องแบบมาไล่จับแกะนะ
เฮ้ยนี่กูเจอได้กุญแจละ
โอ้ยเหี้ยตัน
กูต้องเปิดเองอ่ะไป
ที่เป็น body block เลย
ระวังนะเพื่อนระวัง
มา
ไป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 
เอามันเป็น body block เป็น body block เป็น body block ไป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 
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูออกเลยไม่ได้สัตว์บอดี้บล็อกเหี้ยเนี่ย
แล้วกล้องกูให้มึงนำเลยกล้อง
โอ้โหมีด
นี่ไงตรงที่ต้อง
ทุกคนพร้อมนะฮะตรงนี้จะเป็นจุดที่กูเจอนะครับผมมาแล้วครับ
อันนี้ที่แรกที่แรก
มาแล้วครับ
ไอ้ยลองขึ้นเฮ้ยลองขึ้นข้างบนได้ป่าวะ
น่าจะได้
มันไม่ทำอะไรเราเหรอวะ
ยังไม่ทำอะไรเราวิ่งตรงมาก่อนเลยมันจะเปิดประตูข้างหน้าให้
รู้ได้ยังไม่ ใช่ออเดิร์ไปเราเอ้ย
เนี่ยมันจะเปิดประตูข้างหน้าให้
บังเอิญเราเองเรา
อ้าวไอ้เหี้ยไฟมันดับเหรอวะ
คือข้างบนอะข้างบนขึ้นได้ลองขึ้นไปก่อนปะ
เออ
ได้เฮ้ยนี่เปิดได้วะมึงเช็คก่อน
คือไม่เหมือน intro เว้ย
ไอ้ยกดเปิดประตูกดไงอะ
โอ้ยติด
อีไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมตอนแรกกูเปิดไม่ได้วะ
โอ้ยเฮีย
อ๋อมันค่อยๆเปิดด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
น่ากลัวว่ะถังน้ำมันนะไอ้กูได้กุญแจว่ะ
สวัสดี สวัสดี
มึงเข้าไปสิไม่มี
ที่จะขังกูดิ
มึงก็เข้าไปสิ
โอเค
กูได้กุญแจห้องน้ำหลักอ่ะ
เฮ้ยมี first aid ว่ะ
กูได้กุญแจห้องน้ำหลักมา
เฮ้ยกูได้ first aid มา
ผีตีเราด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้ kitchen อ่ะกูเปิดแล้วเฮ้ยแพะเก็บ
ไอ้เหี้ยกูเปิดได้เอาเปิดได้
หยิบจับได้วะ
ต้องมีหญ้าแน่เลย
จับมันจับมัน
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
จับไม่ได้แสดงว่าต้องมีหญ้าล่อ
โอ้โหกูเจอผีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
อ่ะ
ไหนไหนไหน
มาดิไม่ได้อยากเจอออกมาตรงนี้มันต้องโถงเนี่ยเพื่อน
อ่ะไปไป
ไหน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 
ไหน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 
นี่ไม่
ไหนอะ
เนี่ยเพื่อนตรงไปเลี้ยวขวาเห็นผีเลยเนี่ย
แอปแออุ้ยอ๋อมันเดินล่าอย่างนี้เลยเหรอ อ๋ออยู่เวลามันกลัวว่าตะกี้มันเหมือนร้องอ่ะ
ไม่
อ้าวเชื่อ
เอางี้เดี๋ยว
มันไม่ทำเหี้ยอะไรเราเลย
อยู่เวลาช่วยเหรอวะ
มึงไปแตะมึงไปทัชเรื่องเบเบ้ใส่มันดิ
ไม่ มึงขึ้นไปดิ
เดี๋ยวกูลองนะกูลอง
<laughs>
สวัสดีจ้า อ้าวก็ไม่เป็นไรเนี่ยกูทัช
เอา
กูทบไหล่ดาราเลยเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอ๋อเลยว่ามันเหมือนไอ้แพทิฟายป่ะคือมันจะยังไม่ฆ่าจนกว่าจะไอ้นี่มันยังไง
เฮ้ยกูไล่แพะออกมาข้างนอกแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันพูดเหรอมันพูดเหรอ
มันพูดเหรอ
โอ้ยกูโดนแล้ว
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ไอ้เอา
เฮ้ยยูวีมันแพ้ต่อกูหน่อยต่อกูหน่อยต่อไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยกูเห็นแล้วโอ้ยเหี้ยน่ากลัวมาก
กูแตกไปแล้ว
ไอ้มันอุ้มใครไปไหนอะไอ้กล้องมันอุ้มมึงไปไหนอะ
มันจับกู มันจับกู
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เชี่ยมันอุ้มไอ้กล้องไปไหนอะ
เหี้ยเหี้ยหน้าบ้าน
อย่า
หน้าบ้าน
กำลังไปกำลังไป
ตาย
เอ้ยกูชุบได้กูชุบได้กูมี first aid กูมี
กล้องกูช่วยอยู่กล้องกล้อง
first aid อยู่วิไลอยู่วิไล
ออกไป ออกจากเพื่อนกู
first aid first aid อ๋อกูมี first aid ได้อยู่ ชุบอยู่ชุบอยู่
อ๋อมันจะมีเวลาล่าไอ้เหี้ยมันบอกมันจะเดินลงไปเรื่อยๆเว้ยเราต้องทำ quest ไปเรื่อยๆมันก็ล่าแค่นี้มั้ย
เออก็น่าใช่
เอาไฟกูไม่มีไฟ
ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่น่า
เหี้ย
เก็บยาก
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่ากลัวสั่นเลยเหี้ยจนจำอ่ะ
แล้วกูโดนด้วย
มึงไม่วิ่งอ่ะกล้อง
เฮ้ยนี่โอ้ยสัตว์อยู่กัน
กูอะ
เฮ้ย
เต็มข้างหลังกูเลย
นี่ห้องชีวิต
แล้วอยู่ไหนกันน่ะ เพื่อนๆกูเก็บ
ไม่ต้องกลัวว่ะ
first aid มาแล้ว
มันมีน้ำมันด้วยอ๋อมันต้องใช้น้ำมันอ๋อน้ำมันมันต้องเอาไปไว้ตรงนั้นปะ
ไม่แล้วหญ้าใช้ไงอ่ะ
น่าต้องถือให้กิน
ไม่มีใครขึ้นไปบนด้วย
อ๋อ กดวางให้แพะเว้ยแล้วมึงก็กด E ไอ้นี่เลยอุ้มแพะเลย
อะไรเพื่อนเก็บไป
เอาไปใส่ในโถวะ
เออน่าจะใช่เฮ้ย
นี่ทางนี้ทางนี้ไอ้จิ๊บ
กดคลิกขวาค้างไว้เพื่อเผา
เฮ้ย
กูหลอนทางเนี่ยกูอยู่ข้างล่างสุด
ปีศาจ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วอะ
อ๋อมันมีปีศาจอีกประเภทเว้ยคือมันจะมีแบบเป็นวงขึ้นมาเป็นวงเวทอ่ะแล้วมันจะเกิดอ่ะ
กูจะ ทำจุด
นี่อ๋อน้ำมันนี่น้ำมันไว้ตรงนี้ไม้ใส่ตรงนี้ไอ้ใส่ตรงนี้
นี่
อ๋อนี่ไงมันอ๋อ
อ๋อเผาแพะเผาแพะอ๋อต้องเผา 10 ตัว
10 ตัวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมันหนี
เฮ้ย aggressive
โอ้ย ไอ้เหี้ย
มัน aggressive
อ๋อไม่มันอ๋อมัน
ไอ้เหี้ยเหมือน pacify เลยด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งก็สร้างเดียวกันอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วมันเผาได้แค่ทีละตัว
โอ้โหเหี้ยน้ำมันเยอะมาก
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กูโยนไปใส่ไปอีกตัวมันไม่รับว่ะไอ้เหี้ย
ไม่นี่มีน้ำมันมีน้ำมันน้ำมันมึงโยนไปดิโยนไปดิ
อ๋อแสดงว่าแพะหนึ่งตัวต่อน้ำมันหนึ่งถังเงี้ยเหรอ
เออแล้วกูโยนไปแล้วมันหายไปแล้วเพื่อนไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เอาเลยเผาเผา
อันนั้นไม่กู
เอา
ไม่มีให้เผา
เอาเหี้ย
แพ้หายไอ้เหี้ย
ไม่คือถ้ามันเผาได้ต้องมาแสดงว่าน้ำมันต้องเยอะกว่านั่นเว้ยโทษว่ะเข้าว่ากู
ไป
ได้ยิน
เผลอ
ไม่แล้วนะ
เสียงแพ้แถวนี้อยู่
หาแพะต่อหา แพ้ต่อ
ขวาปะได้ยินเสียงขวา
ขวา
แพะอยู่ไหนดีวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยชั้นสอง ลบวิ่ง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 
นี่มึงลองยูวี
ไม่วิ่ง
วิ่งไปตุนวิ่งไปตุนวิ่ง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 
ยูวียูวียูวี
ไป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 เผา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 
ไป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 
น้ำมันอะไรมีน้ำมันเหรอ
ออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านเฮ้ยไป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 
ไอ้นี่
ไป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 
เอ้ย
เออ เฮ้ยหลังมาเผาอยู่
เฮ้ยแพะแพะ
ไปไปไป
เผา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 
ไอ้เหี้ยกูอย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย
นี่เผา สวิตช์เร็ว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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เผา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 
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเนี่ยกูแบตหมดแล้วแบตหมดแล้วช่วยกูด้วย
ถอยถอยถอยกล้องถอยเผาอยู่เผาอยู่
อะไร
เผาอยู่ไปหมดแล้ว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 เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ได้ หมดแล้ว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 
หน้ากูเผาได้แค่นี้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่กูชุบได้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 
เราเสียแพ้ไปหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยโดนฆ่าเอาเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เลย
เอ้าไอ้เชี่ย
เอาของที่พวกมึงมีไปเผาให้หมดก่อน
แป๊บนึงนะไอดิโอมึงเผากูไม่มี UV กูไม่มี UV
ไอ้เหี้ยกูไม่มี UV เหมือนกัน
ไม่ ไอ้มึง
เดี๋ยวมึงเผาเอ้ยเดี๋ยวอย่าไปอย่าไป
ทำไมมันอยู่
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวกู UV 1 2 3ไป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  เออตาย
เชื่อแต่แกะวิ่งไปแล้วอะ
ไม่ใช่ตอนนี้กูงงว่าต้องไปทางไหน
มันมายังวะ
ยัง
เสียงยังใกล้เลย
มาแล้
มาแล้วไอ้เหี้ยคือมันทำยังไงจะหยุดวะ
ว
เออ
เผาไปเรื่อยๆเปล่าเผาไปเรื่อยๆเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยตาแดงแล้วไอ้เหี้ยตาแดงแล้วตาแดงใช้ไม่ได้
กูไม่ใช่เว้ย เหี้ยตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
ไปซ่อนไปซ่อนหมดยังหมดยังกล้องหมดยัง เฮ้ยตาแดงตาแดงใช้ไม่ได้หนีหนีอ๋อพอตาแดงต้องหนีเว้ย
อ๋อ
คือตามันไหม้มันมองไม่เห็นหลบหลบเลยกูฉายให้
ไม่มันต้องมันจะสตาร์ทเว้ยแล้วเราต้องหนีเว้ย จังหวะที่มันสตาร์ทเรา
อ๋อ
ตาแล้วตาแล้วไปหนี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 เข้าบ้าน
ต้องหนี
นี่มาเลยน้ำมันเผาแล้ว
มีอยู่ในนั้นตัวหนึ่งแล้ว
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
อีกสามตัวอีกสามตัวไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายไหม
มึงดูสภาพอากาศดิแม่งหนักสัตว์เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนแล้วโอ้
แล้วมันมาปล่อยหน้าบ้านตรงต้นตึกอะไรวะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยปล่อยอย่างงี้สบายเลยกู
กูตายหน้าบ้านไง
นี่ไง
เฮ้ยระวังโดนนะ
นี่อย่างนั้น
กูมีแพ้ตัวหนึ่งแล้วนะโอ๊ยโอ๊ย
กูดูน้ำมันละ
เฮ้ยมี
มึงกูจะล้มไอ้เหี้ยอยู่มีไรกูหมด
เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
เจอยาแล้วกูเจอยาแล้วกูเจอยาแล้วอย่าตายอย่าตายอย่าตายยากล่องสุดท้ายนะกูไม่เห็นอีกแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
กูเสียแพ้แล้ว กูล้มแล้ว กูล้มแล้วตรงกูเดมอนสองตัวเลยระวังด้วย
นี่เฮ้ยชิดกูโดน demon ไอ้สัตว์
เชี่ยจับไปเจ๊ทองอยู่
ทันปะวะ thank you thank you thank you
เนี่ยปะเก็บแพ้มาเก็บแพ้มา
โอ้
เชี่ยแพ้แม่งเออได้แพ้
มันมี
ออก
ได้แพ้ได้แพ้
basement ได้ออก basement ได้
เฮ้ยกูเหี้ยเฮ้ยโดน
ไอ้เหี้ยมาไล่แล้วโอ้โห
สาม
สาม
เหี้ย เฮ้ยกูว่ากูโดนแล้ว อย่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เออ ผีอยู่กูอย่ามาทางนี้ถอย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 
ผีมันจับใครไป
จับกู แม่งชกสแลมกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูจะหาผีแน่สัตว์
เพราะอะไรนะกูเดินบล็อกแม่บอกว่าบล็อกได้บอกว่าบล็อกแม่นไอ้เหี้ยกางเกงในแม่งไม่มีกางเกงในด้วยว่ะเหี้ย
นี่มึงส่องเกงในผีอะเนี่ยโอ้โหเหี้ยสุดยอดเลยวะ
ไอ้เด็กกูบล็อกผี
กูเจอยาอยู่ชั้นสาม
ชั้นสามเหรอได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กำลัง
เดี๋ยวดูมึงดูที่กูมองไอ้ตรงนี้เห
ขึ้นไป
แป๊บนึงกูโดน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 ใส่ไปโอ้ไม่ทัน
รอ เหี้ย
ไหนวะไอ้จิ๊บมันชั้นสามเหรอจิ๊บอยู่ไหนอะมึง
เจอยาอยู่ชั้นสาม
Basement ผีอยู่ basement
อย่าเดินหนีดิจิ๊บอย่าเดินหนีอย่าเดินหนี
แป๊บ
กู body
ไอ้สัตว์อยู่เฉย
นึง
block body block body block ผี
หน้าบ้านมียาหน้าบ้านมียาหน้าบ้านมียา
กู body block ผี
ได้
จิวจิวหลัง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 
กูแทงได้ ไปเลย
ทันอยู่
กูเผาให้
เชี่ยไฟกูดับว่ะ
แต่ว่าไหนวะ โอเคมีน้ำมัน
เชี่ย
เอ้า
ไม่ได้หาแพะเลยสัตว์
ผีไม่ตามกูแล้วนะผีไม่ตามกูแล้วนะอ๋อ
บ้าน ผีเพิ่งเข้าบ้าน ระวังผีเพิ่งเข้าบ้าน
ไอ้จิ๊บไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอแกตัวกูเจอแกตัว มี
ผีเพิ่งเข้าบ้านไป
ไอ้เชี่ยมันอยู่ที่เผาอ่ะมันอยู่ที่เผาอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ผีเหลือกูกูตายไอ้สัตว์ไอ้สะดุ้งไอ้เหี้ย
โอเคกูวิ่งละ
jump scare แม่งพีมาพร้อม demon ไอ้ตรงกูมียาตรงกูมียา
เชี่ย
เอ้าอ๋อมันไล่จิวไปนี่หว่า
เออข้างล่างกูตรงกูมียาตรงกูมียา
เชี่ย
ไหนอะไหนไหนแกะอยู่ไหนแพะแพะ
ได้
เดี๋ยว
แพะแกะแกะแพะไอ้เหี้ย
นี่ไงถังน้ำมันอยู่นี่
นี่ไง
นี่แถวเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ถือไว้ เดี๋ยวอีก 3คนอะไปล่าแพ้กับกูโอเคป่ะ
กูโยนให้ละ
ได้
ไม่มึงเดี๋ยวกูไป
ไม่ได้เผากูใช่ปะ
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
ให้ไหม
เดี๋ยวแม่งกันเลยเดี๋ยวแม่งกันเลย
เดี๋ยวเผาแม่งจะเดือดไอ้สัตว์
ทิ้งน้ำมันไปเลยทิ้งน้ำมันเลย
รอได้คนสุดท้ายอะ
กูได้แพ้ละ
คนเราต้องได้ ถือยาคนหนึ่งถือไอ้เชี่ยนี่คนหนึ่ง
อะไรวะ
ยา
ไอเดียวไม่ได้ก็ได้เพราะจะได้มาช่วย
โอ้ยมาไอ้เชี่ยไปเลย
ไม่ต่อให้มันตาแดงมันตาแดง
ไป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 
มันจับกูแล้ว
ไปกูไปด้วยช่างแม่ง
กูไหนยาชั้นสามมึงว่าไม่เห็นมีอะไรก็ไปหมดแล้ว
โอ้ตกใจ
เอ้ยแต่ยาละ
เฮ้ยมัน sprint เราฉายจิ๊บจิ๊บอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
วิ่งไปไหนวะ
น่าจะมาหากูเอ้ย
เดี๋ยวกูดูขวาให้มึงดูหน้าบ้านไป
วะเดี๋ยวจะไปกล้อง เดี๋ยวแลกกัน เคเดี๋ยวรอสองของกู
เดี๋ยวกูสองเอง
เอามา
มึงเก็บไว้
กูตรงกูตรงกูตรงกูกูฉายอยู่ฉายอยู่ฉายอยู่
เกิด นี่กูเจอยาแถวนี้เดี๋ยวกูเก็บไว้นี่ไง
โอเควิ่ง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 จิ๊บวิ่ง
เจอยากูเก็บยาให้แล้วกูเก็บยาให้แล้ว มึงได้แก่แล้วเหรอ
ไม่เอายาเอาหญ้าเอาหญ้า
เจอแก่แล้วเหรอเจอแก่แล้วฮะ
จิ๊บจิ๊บฉายหน่อยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูเดินหาแพ้ฮะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ทันเหรอ ไอ้เหี้ยตรง kitchen มียา
หน้าบ้านฝั่งเขาเหรอ
kitchen มียา kitchen มียา
เข้าเลย
ไอ้ที่เช่นมียาเหรอตรงเนี้ยนะ
kitchen ชั้นหนึ่งอะ
ไอ้ยกูได้ยา
ไม่เจอหญ้าเลยสัตว์
กูโดนเชี่ยกูตายเปล่าวะยาไอ้เชี่ยกูตายสัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยตรง
โอ้
เหี้ย
กูเมื่อกี้
ไม่
แพ้ไอ้สัตว์
มีทั้งยาไอ้ยา ช่วยหน่อยได้ป่ะช่วยหน่อยได้ป่ะ
แป๊บนึงไอ้เชี่ยกูถือแพ้อะ
ไม่ กูรู้ยานี่อ้าว
ลองผีดูคนละทางดูกันคนละทาง หญ้าอยู่นี่เก็บแล้ว
ผีอยู่นอกบ้านปะ
แค่มันเข้ารูไปแล้วอ่ะเพื่อนทำไงอ่ะ
นี่ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่อ่ะเอาได้ยาแล้วไงต่อแพ้อยู่ไหน
ทางกูทางกูทางกูเผาอยู่เผาอยู่อย่าบังอย่าบังอย่าบังอย่า
ลอง เลย
body block โอเควิ่งวิ่งวิ่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลยวิ่ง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 มัน
โอเค
กล้องไป
ตามแล้วมันตามแล้ววิ่ง
หลังแทนกูหน่อยไปหลังแทนกูหน่อยมันต้องฉายเฮ้ยนี่แพ้
ไอ้นี่นี่นี่แพ้อยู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 ่นี่
วางเร็ววางเร็ว วางเร็ว รอเก็บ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  เฮ้ยมาตรงกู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 
ปิดประตูปิดประตู ไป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 เลยเก็บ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 ดิ
กูจะโดนกูจะโดนกูจะโดนโอเค
กูเก็บเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
วิ่ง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 ไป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 
เอามอง
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังเราเอ้าลง
ไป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 อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยไอ้สัตว์ไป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 เดิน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 
ไปเผาไปเผาไปเผาวิ่ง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 ไปเจอที่เผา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 
ไอ้เหี้ยกูโดนจับแพ้หลุดแพ้หลุดไอ้สัตว์
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยมากอยู่ เอ้ยสวยเลย เอามาคนละทางกันเลยนี่หว่า
เหี้ยกูแม่งจับกูมาหลังบ้านว่ะ
เชื่อแล้วกูถืออะไรไม่ได้กูถือแพะมานานมาก
เจอแพ้ว่ะ
เดี๋ยวกูไปเก็บยาทั้งสามมึงยังไม่เก็บใช่ไหม
ไม่ คือถ้ามันเร็วขนาดนี้เราเผาไปก่อน
จิวรอดักรอดัก ไม่มันต้องอยู่ด้วยกันเว้ยแล้วเผาอ่ะเผาแล้วก็วิ่งแล้วพอมันมาเสร็จก็เผาแล้วก็วิ่งอ่ะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
รอเผารอออกหน้าแม่งพร้อมกันเลยอ่ะ
เฮ้ยแถวเราจิวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยข้างนอกจิว
กูโดนโอ้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์กูเพิ่งมาไอ้เหี้ย
โอเคเผาแล้วนะเผาแล้วนะระวังนะ
รอแม่งไอ้เหี้ย
โอ๊ยกล้องอยู่วิไลกูหมดกูโดนผีจับขา
ที่กูอยู่เบสแมน
กล้องเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอ้ยแตกแต่เลยโคตรยากเลยเหี้ย
ไปไปไป
โคตรเดือดเลยสัตว์
เออ
เฮ้ยแกะอยู่นี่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 
นี่กูเอา
ไม่ย่าอยู่ใครย่าอยู่ใคร
กูเข้ามาไม่ได้กูโดนล้อมไอ้ที่กูมันกับพริบไฟกับพริบรัวๆเลย
ย่าอยู่ใครจิว
เนี่ย
อ่ะกูตามให้กูตามให้กูตามให้
ไอ้เดี๋ยวกูไหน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 
ไอ้เชี่ยกูโดนจับอ่ะกูโดนจับอ่ะชิบหายไอ้เหี้ยกูโดน
เฮ้ยกูเห็นแพ้ไปไหนแล้ววะ แพ้อยู่ตรงกูแพ้อยู่ตรงกูจิว
เออ เร็วสู้
ไม่
จิว
สู้สู้เขา
กูโดน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งหน้าบ้าน
สู้เขาสู้เขา
ไอ้ยาไปตรงเมื่อกี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาเลยจิว จิวนี่ไปหน้าบ้านแล้วไปนอกบ้านแล้วไปนอกบ้านแล้วจิว นอกบ้านแล้วนอกบ้านนอกบ้านนอกบ้านหน้าบ้านเลยนอกบ้าน
ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนวะ
นอกบ้าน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 
นี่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 เร็วจิว
วางจิวเร็ว
จิววางเออ
เร็วเอา ร้อย
ไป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 กูถือแล้วไปวิ่ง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 
ไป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 
เผาเผา
เหี้ยย่าไอ้
ไอ้
เผาเผาถือถัง
สัตว์
ไอ้เหี้ยยา
น้ำมันเผา
เหี้ย
สามอันไอ้เหี้ย
เผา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 ตัวนี้ก่อนเร็ว
ไอ้เหี้ยกูโดนไปเลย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 
เผาตัวนี้ เผาเผาเผา
กูได้ยา
ดูหลัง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 ต้องรอมันคิดก่อนบอกว่าวะหรือเผาใส่ได้เลย
เอาเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยเผาเลยเผาเลยเผา
ใส่แล้วใส่แล้ว
ลงไป
เลยเผาเลย
อันสุดท้ายเอา
เออผีลอยสัตว์ผีลอยแล้ว
เออ
ไหนวะเห็นผีป่ะ ผีก็ เฮ้ยเหี้ยขู่แม่งล้านเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปดิไปดิ
เดินเดินเดิน
เราไปไหนวะอยาก
เดินเดินตามมันดิตามมันดิ
ไปไหนวะ
ตบตูดดิเฮียสัตว์เอ้ย
เราต้องเอาไฟออก
ทำกูลำบากทำกูลำบาก ทำกูลำบากนะมึงอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ตอนแรกยาย่างหายไปอีกแม่งโผล่มาเต็มเลยเนี่ย3-4 อันเลยแถวนี้ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
แสดงว่ามันต้องเผาก่อนเว้ยมันจะค่อยๆ respawn
ใช่กูว่าจะต้องอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งแม่งหลอกเราเกมแม่งหักมุมไอ้เหี้ยเราโดนกันหมดอีก อยากรู้ละไอ้เหี้ยตายกัน
เอาว่ะเสียงเพลง epic ว่ะ
เอาว่ะดูมันจะ jump scare ไหมกูเอาหูฟัง
เอา
โอเค
โอเค cutscene เว้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
Survivor
เอ้ย take เดียวผ่านไอ้สัส
Demon ไง
เออตายไปสัตว์เลย
แล้วเธอจะรอทำไม เออนี่คือใครวะเนี่ย
อ๋อ
เผา
หรือว่าไอเนี้ยมันคือซาตานเว้ยแล้วก็ไอเจ้าของบ้านอ่ะมันก็ไปกับมันด้วย
อ๋อเออไม่ได้
เออว่ะเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ อย่าบอกนะมี chapter 2อ่ะไอ้นี่ก็จบ chapter แรกวะเนี่ย
ก็มันมีให้เลือก map ไม่ใช่เหรอ
มันมี map ขึ้นแต่มันไม่ให้เลือกอ่ะ
แต่ยังไม่อัปเดตเปล่าเนี่ยน่าจบแล้วยังไม่อัปเดตเลย
อาจจะต้องรออัปเดต